กรมการทหารช่างจัดพิธีส่งกำลังและยุทโธปกรณ์ออกปฏิบัติงาน โครงการปรับปรุงและพัฒนาแหล่งน้ำตามนโยบายคณะรักษาความสงบแห่งชาติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ บริเวณสนามบินค่ายบุรฉัตร ตำบลเกาะพลับพลา อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี พลโทสถาพรศรีมาสุรรักษ์ เจ้ากรมการทหารช่าง เป็นประธานกล่าวให้โอวาทแก่กำลังพลที่จะออกปฏิบัติงาน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและแนวทางในการปฏิบัติงาน ตามที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้มีนโยบายในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศ โดยให้ความสำคัญเร่งด่วนกับโครงการภายใต้แผนแม่ทัพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ โดยคำนึงผลประโยชน์ที่คนไทยจะได้รับ ความประหยัดงบประมาณ ทั้งนี้ให้ความสอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด คณะรักษาความสงบแห่งชาติยังได้ปรับโครงสร้างการบริหารจัดการน้ำของประเทศขึ้นใหม่ ตามระเบียบของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ โดยให้มีผู้รับผิดชอบการปฏิบัติงานอย่างชัดเจน เพื่อให้มีความเป็นเอกภาพในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ เกิดการบูรณาการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ โดยใช้งบประมาณที่เหลือจ่ายจากงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมอบให้หน่วยงานต่างๆรับผิดชอบดำเนินการ ทั้งนี้เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ในส่วนของกองทัพบกได้มอบหมายทหารช่างดังนี้ กองทัพภาคที่หนึ่ง ดำเนินการ ห้า แผนงาน ประกอบด้วย จังหวัดสระบุรี จังหวัดอยุธยา จังหวัดปราจีนบุรี และจังหวัดกาญจนบุรี กองทัพภาคที่สอง ดำเนินการ สี่ แผนงานในจังหวัดขอนแก่น กองทัพภาคที่สาม ดำเนินการ สอง แผนงานในจังหวัดพะเยา กองทัพภาคที่สี่ ดำเนินการ ห้า แผนงานใน สี่ จังหวัด ประกอบด้วย จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดตรัง และจังหวัดปัตตานี ในส่วนของกรมการทหารช่างรับผิดชอบดำเนินการ สิบสอง แผนงาน ในพื้นที่ แปด จังหวัด ประกอบด้วย จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดสุโขทัย จังหวัดพิจิตร จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดนครนายก และจังหวัดราชบุรี ซึ่งงานที่ดำเนินการประกอบไปด้วย งานขุดคลองอ่างเก็บน้ำ บ่อน้ำและห้วยต่างๆ โดยมีวัตถุประสงค์หลักในการป้องกันน้ำท่วม แก้ปัญหาภัยแล้ง และตอบสนองความต้องการของประชาชน โดยทางกรมการทหารช่างได้จัดส่งกำลังพลเข้าปฏิบัติงานจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาย และยุทโธปกรณ์จำนวน ห้าสิบหก รายการ ลงพื้นที่ในครั้งนี้
ที่กรมการทหารช่างได้ดำเนินการเนี่ยไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
โครงการที่ทหารช่างยังไม่ได้ดำเนินการเลยครับวันนี้เป็นวันแรกที่ออกปฏิบัติงานนะครับ ก็ใช้เวลาปฏิบัติงานเก้าสิบวันโดยประมาณนะครับก็น่าจะเสร็จในต้นต้นเดือนตุลาคม ถ้าไม่มีอุปสรรคอย่างอื่นนะครับ
ส่วนความเตรียมพร้อมในช่วงฤดูฝนนะฮะทางกรมการทหารช่างได้เตรียมพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนยังไงบ้างครับ
อันนี้เป็นนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกอยู่แล้วนะครับได้สั่งการว่าถ้ามีความเดือดร้อนใดๆเนี่ยไม่ต้องรอสั่งการให้ออกปฏิบัติงานได้เลยนะครับและทางกรมการทหารช่างของเราเนี่ย ก็ขณะนี้ปัจจุบันนี้จัดกำลังร้อยรอสอร้อยรักษาความสงบนะครับสองกองร้อยอยู่แล้วแล้วก็ที่ออกไปวันนี้อีกจำนวนหนึ่งซึ่งเราก็มีพร้อมอีกจำนวนหนึ่งที่จะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยหรือภัยแล้งนะครับตามที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับและโดยเฉพาะปีนี้ท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านสั่งการเน้น ในทุกที่ประชุมว่า ทหารต้องปฏิบัติงานอย่างเร่งด่วนโดยไม่ต้องรอการสั่งการใดๆนะครับตามที่ผมเรียนแล้ว
สำหรับวันนี้ที่ปล่อยยุทโธปกรณ์ไปเนี่ยกลุ่มเป้าหมายที่จังหวัดอะไรครับ
มีทั้งหมด แปดจังหวัดฮะสิบสามงาน ซึ่งเป็นในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ภาคเหนือตอนล่างก็คือจังหวัด นครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกสุโขทัยสี่จังหวัดนะครับ แล้วก็เป็นภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งสองจังหวัดคือ บุรีรัมย์กับชัยภูมินะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ภาคตะวันออกจังหวัดหนึ่งคือนครนายก แล้วก็ราชบุรีของเราอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ ซึ่ง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่มีเฉพาะกรมการทหารช่างนะครับมีหน่วยทหารช่างของกองทัพให้หนึ่งถึงสี่ ซึ่งออกทั้งหมดเนี่ย สิบเก้าจังหวัดสามสิบแผนงานนะครับคือเป็นแผนงานที่ได้ดูแล้วว่าสามารถดำเนินการได้และจะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงครับ ขอบคุณครับขอบคุณฮะ
กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจัดโครงการสร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกันโรคเอดส์และสารเสพติดรวมทั้งยาไอซ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องประชุมศาลาประชารวมใจเทศบาลเมืองราชบุรี นายเรืองชัยเนตรประถมพร รองนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกันโรคเอดส์และสารเสพติดรวมทั้งยาไอซ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นำโดยผู้อำนวยการโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองราชบุรี คณะครูและนักเรียนที่เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก เนื่องด้วยรัฐบาลได้กำหนดให้จัดการแก้ไขและป้องกันยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ แต่สถานการณ์ในปัจจุบันพบว่าผู้ที่เข้ารับการบำบัดในแต่ละปีเป็นผู้เสพติดรายใหม่ และกลุ่มอายุของผู้เข้าไปกระทำผิดเกี่ยวข้องกับยาเสพติด มีแนวโน้มเป็นกลุ่มเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี รัฐบาลจึงได้กำหนดแผนงานในการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดให้กับกลุ่มนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทั่วประเทศ ซึ่งผู้ที่ติดสารเสพติดเป็นกลุ่มหนึ่งที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคเอดส์จากการมีเพศสัมพันธ์และการใช้ยาเสพติดชนิดฉีดร่วมกับผู้ติดเชื้อ โดยเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาเป็นกลุ่มวัยที่อยากรู้อยากลอง จึงอาจถูกชักชวนได้ง่าย ทำให้มีโอกาสเสี่ยงในการติดเชื้อเอดส์ได้ ดังนั้นปัญหาการติดเชื้อโรคเอดส์และการติดสารเสพติดจึงเป็นปัญหาที่ควรจะต้องแก้ไขไปพร้อมกัน กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมโดยงานป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ จึงขอรับงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองราชบุรี เพื่อจัดทำโครงการสร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกันโรคเอดส์และสารเสพติด รวมทั้งยาไอซ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยจัดการอบรมให้กับกลุ่มเป้าหมายคือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองราชบุรีทั้ง ห้า แห่ง จำนวนทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบสอง คน ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจาก สอง หน่วยงาน คือ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สี่ จังหวัดราชบุรี และสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรี โดยแบ่งการอบรมออกเป็น สอง กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง อบรมด้านวิชาการ ณ เทศบาลเมืองราชบุรี แบ่งออกเป็นจำนวน สอง รุ่นดังนี้ รุ่นที่ หนึ่ง วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นนักเรียนโรงเรียนเทศบาล หนึ่ง โรงเรียนเทศบาล สาม และโรงเรียนเทศบาล ห้า รุ่นที่ สอง วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นนักเรียนโรงเรียนเทศบาล สอง และนักเรียนโรงเรียนเทศบาล สี่ กิจกรรมที่ สอง การอบรมเชิงปฏิบัติการ ณ เรือนจำกลางจังหวัดราชบุรี แบ่งออกเป็นจำนวน ห้า รุ่นดังนี้ รุ่นที่ หนึ่ง วันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นนักเรียนโรงเรียนเทศบาล หนึ่ง รุ่นที่ สอง วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นนักเรียนโรงเรียนเทศบาล สอง รุ่นที่ สาม วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นนักเรียนโรงเรียนเทศบาล สาม รุ่นที่ สี่ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นนักเรียนโรงเรียนเทศบาล สี่ และรุ่นที่ ห้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นนักเรียนโรงเรียนเทศบาล ห้า เกษตรและสหกรณ์จังหวัดราชบุรี เปิดโครงการส่งเสริมการบริโภคและใช้วัสดุสินค้าคิวจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา ณ เดอะโลคัลลี่ราชบุรี นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการบริโภคและใช้วัสดุสินค้าคิวจังหวัดราชบุรี นำโดย นายณรงค์ศักดิ์เฉลิมเกียรติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พลตรีชาติชัยขันสุวรรณ ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรี นายเสียงศักดิ์พิสิทธิ์ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดราชบุรี หัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดราชบุรี ร่วมกับอำเภอโพธาราม เทศบาลตำบลดอนทราย เทศบาลบ้านสิงห์ เกษตรอำเภอโพธาราม กลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลดอนทรายบ้านสิงห์ และกลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษหนองศาลา ร่วมจัดโครงการ ส่งเสริมการบริโภคและใช้วัสดุสินค้าคิวจังหวัดราชบุรี โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับพื้นที่ เพื่อให้การผลิตสินค้าเกษตรดำเนินการตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำและปลายน้ำ มีความปลอดภัย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สอดคล้องกับวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น อีกทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมแหล่งจำหน่ายสินค้าคิว ให้เป็นที่รู้จักและยอมรับของผู้บริโภค โดยจะให้มีการจัดตั้งโครงการ ร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัย เลือกใช้สินค้าคิว จังหวัดราชบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการตรวจรับรองสถานที่จำหน่ายสินค้าเกษตรคุณภาพ มาตรฐานอาหารปลอดภัย เพื่อให้ผู้บริโภคได้มีโอกาสได้บริโภคสินค้าที่มีความปลอดภัย ทั้งที่ผ่านการรับรองและมีการรับรองตนเองผ่านร้านอาหาร โดยมีร้านอาหารที่ผ่านการตรวจรับรองจำนวน สิบเอ็ด ร้าน ได้แก่ ครัวลาบเป็ด ครัวเกลือแล ครัวม่อนไข่ เวียดนาม ลองแล มิสเตอร์สุกี้ จุ่มแซบ ครัวจัดจ้าน ร้านลุงเล็ก สเต็กป้าอ้วน ร้านเรากันเอง และกุ้งย่างบางแพ ทั้งหมดล้วนเป็นร้านอาหารที่ใช้วัตถุดิบปลอดภัย เลือกใช้สินค้าคิว โดยทางเดอะโลคอลลี่ราชบุรี จะเป็นร้านจำหน่ายสินค้ากลุ่มโอท็อป วิสาหกิจชุมชนและกลุ่มแม่บ้านของจังหวัดราชบุรี โดยความร่วมมือของสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดราชบุรี และร้านอัมพรมะเขือเทศราชินี เพื่อให้กลุ่มองค์กรต่างๆ มีพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้าอย่างเต็มรูปแบบ และยังเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการรายใหม่ ได้แสดงศักยภาพ เพื่อพัฒนาสินค้าขึ้นสู่ระดับมาตรฐาน อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้ผู้คนในท้องถิ่นมีงานทำ มีรายได้ ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชุมชนเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ต่อไป
โอกาสอันดีนะครับในโครงการส่งเสริมการบริโภค และใช้นะครับวัตถุดิบหรือใช้สินค้าคิวกัน นะครับผมอยากจะมอบนโยบายท่านเกษตรและก็พวกเราในการดำเนินการสินค้าคิวเนี่ยนะครับการที่จะขับเคลื่อนสินค้าเกษตรปลอดภัย นะครับให้ไปสู่เป้าหมายที่เราจะเป็นผู้นำเราไม่ได้แค่ผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยนะครับวิสัยทัศน์ของเราแต่จังหวัดราชบุรีของเราเนี่ยจะเป็นผู้นำเกษตรปลอดภัย จากนโยบายของกระทรวงเกษตร จากวิสัยทัศน์ของจังหวัดราชบุรี ก็ควรจะส่งเสริมให้มีกิจกรรมเกษตรปลอดภัย วันนี้การเปิดร้านลองเฟอรี่ราชบุรีนะครับ ก็เป็นการตลาดอีกช่องทางหนึ่ง และไม่ใช่แค่เพียงเปิดแค่ร้านเป็นสัญลักษณ์เท่านั้น ท่านก็จะต้องมีกิจการส่งเสริม การขาย
ขอเสียงปรบมือหนะครับขอเสียงปรบมือนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณท่านประธานในพิธีนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
แอล ดี ซี ระดมนักลงทุน เดินหน้าตามกระบวนการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที แอล ดี ซี โดยคุณหมอนักบริหาร ทันตแพทย์วัฒนาชัยวัฒน์ นายสมภพศักดิ์พันพนม ซี อี โอ Asset Pro ที่ปรึกษาทางด้านการเงิน นายวิชาโตมานะ เอ็ม ดี บริษัทตลาดหลักทรัพย์ฟิลลิปประเทศไทย Lead Underwriter เดินหน้าตามกระบวนการการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ หลังจากเดินหน้าโรดโชว์ครบทั้ง สิบ จังหวัด ซึ่งดำเนินงานตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคม ถึง หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมขายหุ้น ไอ พี โอ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านหุ้น เปิด ยี่สิบเอ็ด สาขา เพื่อนำเงินไประดมขยายทุนทันตกรรม และใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียน ณ โรงแรมเวสเทิร์นแกรนด์ ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี โดยมีผู้เข้าร่วมรับฟังจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ที่ได้ให้ความสนใจพร้อมที่จะลงทุน ซึ่งทางทันตแพทย์วัฒนาชัยวัฒน์กล่าวว่า ขณะนี้บริษัทได้อยู่ระหว่างการนำเสนอข้อมูลต่อนักลงทุน โดยได้เดินทางไปในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดราชบุรี และยังได้รับความสนใจอย่างมากจากนักลงทุนทั้งสองจังหวัด จึงเป็นโอกาสที่ดีจะนำเสนอข้อมูลบริษัทให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างของสังคมการลงทุน ที่เป็นผู้ประกอบธุรกิจทันตกรรมแบบครบวงจร ภายใต้รูปแบบศูนย์ทันตกรรม โดยมุ่งเน้นคุณภาพให้การบริการภายใต้ทันตแพทย์เฉพาะทาง อุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีมาตรฐาน และระบบความปลอดภัยของผู้รับบริการเป็นสำคัญ และยังได้รับการตอบรับที่ดีจากนักลงทุน สนใจรับฟังข้อมูลและสอบถามในการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ แอล ดี ซี เป็นคลินิกทันตกรรมรายแรกที่มีความพร้อมในการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ อีกทั้งเป็นการระดมทุนผ่านตลาดทุน ช่วยให้บริษัทสามารถขยายสาขาให้บริการได้มากขึ้น และเติบโตอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันมีสาขาให้บริการครอบคลุมเขตพื้นที่ชุมชนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนทางด้านนายสมภพศักดิ์พันพนม ประธานเจ้าหน้าที่บริหารงานของบริษัท Asset Pro Management จำกัดเปิดเผยว่า ขณะนี้ แอล ดี ซี อยู่ระหว่างการพิจารณาแบบแสดงรายการข้อมูลการนำเสนอตลาดหลักทรัพย์ จากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนต่อประชาชนทั่วไปครั้งแรกจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านหุ้น โดยจะมีแผนการนำเสนอข้อมูลต่อนักลงทุนใน สิบ จังหวัด ได้แก่ จังหวัดชลบุรี จังหวัดราชบุรี จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดขอนแก่น จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดสงขลา จังหวัดภูเก็ต และกรุงเทพมหานคร ส่วนที่เดินทางไปแล้วมีอยู่ สอง จังหวัด คือจังหวัดชลบุรีและราชบุรีซึ่งได้รับการตอบรับจากนักลงทุนใน สอง จังหวัด ทั้งนี้ แอล ดี ซี จะเดินไปโรดโชว์ต่อนักลงทุนระหว่างวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ถึง หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป ทางด้านของนายวิชาโตมานะ กรรมการผู้จัดการสายงานวานิชธนกิจ บริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปประเทศไทยจำกัดมหาชน กล่าวว่า ธุรกิจของ แอล ดี ซี เป็นธุรกิจทันตกรรมแห่งแรกที่เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เป็นบริษัทที่น่าสนใจ การให้ข้อมูลแก่นักลงทุน มีเป้าหมายและเข้าใจลักษณะดำเนินธุรกิจของ แอล ดี ซี มากยิ่งขึ้น มีการขยายตัวเติบโตของธุรกิจกว้างขวาง และเป็นที่รู้จัก มีศักยภาพในการเติบโต เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมาย และยังมีการขยายเพิ่มเติมอย่างไม่หยุดยั้ง และยังคงเดินหน้าต่อไป สรุปประเด็นสำคัญของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบก ในฐานะหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เดินทางเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ พระตำหนักเปี่ยมสุข วังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเพื่อรับพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ลงพระปรมาภิไธยแล้วนั้น ล่าสุดในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาก็ได้มีการเผยแพร่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราวทั้ง สี่สิบแปด มาตรา กำหนดให้ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติเป็นผู้ทูลเกล้าชื่อนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้ยังคงอำนาจคสช.เอาไว้ควบคู่กับอำนาจรัฐบาล และกำหนดให้สภานิติบัญญัติมีจำนวน สองร้อยยี่สิบ คนส่วนสภาปฏิรูปมีสมาชิกจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน พร้อมให้หัวหน้าคสช.มีอำนาจในการกระทำต่างๆ โดยให้ถือว่าเป็นคำสั่งและปฏิบัติตามคำสั่งดังกล่าวชอบด้วยกฎหมายและเป็นที่สุด ซึ่งเนื้อหาโดยสรุปของมาตราที่สำคัญและอยู่ในความสนใจของสังคมมีอยู่หลายมาตรา ยกตัวอย่างเช่น มาตรา หก ให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติมีสมาชิก สองร้อยยี่สิบ คน อายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปี โดยพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติถวายคำแนะนำ โดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติจะทำหน้าที่สภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภาและรัฐสภา มาตรา สิบเก้า และมาตรา ยี่สิบ ระบุให้พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีอีก สามสิบห้า คน โดยนายกไม่จำเป็นต้องเป็นสสมาก่อน และนายกและรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิก หรือเคยเป็นสมาชิกพรรคการเมืองภายในระยะเวลา สาม ปี ก่อนวันที่ได้รับการแต่งตั้งมาก่อน ต้องไม่เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ หรือสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น รวมทั้งต้องไม่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ผู้พิพากษา หรือตุลาการ อัยการ กรรมการการเลือกตั้ง ผู้ตรวจการแผ่นดิน กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ กรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ผู้ว่าตรวจเงินแผ่นดิน หรือกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติมาตรา ยี่สิบแปด ให้มีสภาปฏิรูปแห่งชาติจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน อายุไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ปี โดยมาตรา สามสิบ ได้ให้อำนาจคสช.ดำเนินการคัดเลือกบุคคลที่สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นสภาปฏิรูปแห่งชาติ มาตรา สามสิบสอง ให้มีคณะธรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นจำนวน สามสิบหก คน เพื่อจัดทำร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งประกอบด้วย ประธานกรรมาธิการที่คสช.เสนอ กรรมาธิการที่สภาปฏิรูปเสนอ ยี่สิบ คน และกรรมาธิการที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติ คณะรัฐมนตรี และคสช.เสนออีกฝ่ายละ ห้า คน มาตรา สี่สิบสี่ ในอำนาจหัวหน้าคสช.สั่งการระงับ ยับยั้ง หรือกระทำการใดๆที่เห็นว่าเป็นการจำเป็น เพื่อประโยชน์ในการปฏิรูปในด้านต่างๆ การส่งเสริมความสามัคคี และความสมานฉันท์ของประชาชนในชาติ หรือเพื่อป้องกัน ระงับ หรือปราบปราม การกระทำอันเป็นการบ่อนทำลายความสงบเรียบร้อย หรือความมั่นคงแห่งชาติ ราชบัลลังก์ เศรษฐกิจของประเทศ หรือราชการแผ่นดิน ไม่ว่าจะเกิดขึ้นภายในหรือภายนอกราชอาณาจักรโดยไม่ว่าการกระทำนั้นจะมีผลบังคับในทางนิติบัญญัติ ในทางบริหารหรือทางตุลาการ ให้ถือว่าคำสั่งหรือการกระทำ รวมทั้งการปฏิบัติตามคำสั่งดังกล่าว เป็นคำสั่งที่ชอบธรรมด้วยกฎหมายและรัฐธรรมนูญนี้เป็นที่สุด ทั้งนี้เมื่อได้ดำเนินการดังกล่าว ให้มีรายงานประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติและนายกรัฐมนตรีทราบโดยเร็วมาตรา สี่สิบแปด บรรดาการกระทำทั้งหลาย ซึ่งได้กระทำเนื่องจากการยึดและควบคุมอำนาจการปกครองแผ่นดิน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ รวมทั้งการกระทำของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการกระทำดังกล่าว หรือของผู้ซึ่งได้รับมอบหมายจากหัวหน้าหรือคณะรักษาความสงบแห่งชาติ อันกระทำไปเพื่อการดังกล่าวข้างต้นนั้น การกระทำดังกล่าวมาทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะทำในวันที่กล่าวหรือหลังวันที่กล่าว หากกระทำนั้นผิดต่อกฎหมายให้ผู้กระทำพ้นจากความผิดและความรับผิดโดยสิ้นเชิง ติดตามรับชมข่าวสารย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท HCBB ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอช ซี ที วี เชน สอบถามพื้นที่ให้บริการได้ที่ ศูนย์ สาม สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง หก สอง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก แปด หนึ่ง สอง สี่ แปด